ครับผมชื่อนายเกรียงไกร โกยมา ม.3/4เลขที่2ครับ อยู่กับป้า
ป้าคำดี
คำดีครับ
อ่า
วันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่อง การทอผ้าครับ
ป้าทำจิ้งจกมานี่ก็ หลายปีแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่ามันขาดช่วงตอนนู้นมันขายไม่ดีทีนี้มันเริ่มทำใหม่3 ปีนี้ เริ่มต้นก็ ทำได้ธรรมดา มา เขามาแนะนำให้ทำไหม พอทำไหมเสร็จแล้วเอามันดูดีนะมันก็ได้ราคา ป้าก็ทำมาเรื่อยๆเดือนนึงป้าก็ ทำโน่นทำนี่ทำหลายอย่างเนาะ เอาเดือนนึงได้ปีนึงมันก็พออยู่ได้
ครับ
นะเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนแล้วไปทำงานข้างนอกก็ไปไม่ได้แล้วไง60 กว่าแล้วเนาะ ทำจิ้งจกอยู่บ้านตื่นเช้ามาโมง2 โมง แล้วก็มันใช้สายตาเยอะ เรื่องทำจิ้งจกเนี่ยเมื่อก่อนทอผ้า เดี๋ยวนี้เขาไม่จ้างแล้วไงทอผ้า ผ้าขม่าผ้าถุงย่ามอะไรเขาไม่จ้างแล้วมันได้นิดเดียวด้วยป้าก็ไม่ทำ ตอนนี้มาทอจิ้งจกได้นะได้ดีหน่อย แล้วมันก็ได้ทำเรื่อยๆแล้วต่อไปนี่จะมีใครทำบ้างก็ไม่รู้ จะสืบสานได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าจะให้หลานทำ สืบสานในหลานคนเมื่อกี้นะที่มานะป้าก็เลยบอกว่า ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเผื่อเขา ต่อไปทางหน้าจะไม่มีคนทำหรือไง มันทำยาก หมดรุ่นนี้ต่อไปป้าก็ยังไม่รู้ ว่า เขาจะสืบสานของเราไปอีกไหม ถ้าสืบสานไปอีกก็ดีเนาะเพราะว่าจิ้งจกบ้านเราพื้นเมืองหาดเสี้ยวเนี่ย สวย ไม่แพ้ที่อื่น สวยมากเลยตอนนี้ยิ่งใหม่ได้ใหม่จุนมาเนี่ยสวยมากเลย แล้วเขาก็ให้ราคาเพิ่มอีกป้าก็ทำไปเรื่อยๆจะทำอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าเราก็ตากแดดไม่ได้แล้ว
ครับก็ขอบคุณครับที่ให้สัมภาษณ์ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ